ค่ะ กราบสวัสดี F C ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้นะคะ ก็จะมีแนวทางการเสี่ยงเลขของแอดสงกรานต์เองนะคะ พี่น้อง F C นะคะ แอดกะได้เสี่ยงตามคำขอของเอ่อ F C หรือว่าพี่คนหนึ่งนะคะ ที่ทักแชทนะคะ ทักแชททักไลน์มาเว้ากันนะคะ พี่น้อง เพิ่นกะบอกนะคะ และเพิ่นกะ หรือว่าเพิ่นกะมีเม่นมาบอกให้เสี่ยงเลขนะคะ เสี่ยงเลขสองตัวที่แอดฝันนะคะ พี่น้อง แอดฝันตะตองงวดนั่นล่ะค่ะ พี่น้องที่ฝันได้ตัวนั่นล่ะ ก็คือสองสองแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องของแอดหรือว่าเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมนะคะ มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ แอดมินสงกรานต์กะเป็นคนอีสานนะคะพี่น้อง กะเว้าอีสานคล่อง แต่เว้าไทยบ่คล่องค่ะพี่น้อง กะที่คลิปนี้ก็จะมาขอโทษนะคะ ขอโทษที่สรุปหวยเว้าไทยจักสิเอาความผู้ใด บานนี้แอดก็เลยจะมาเอาความเจ้าของดีกว่าค่ะพี่น้อง เอาเป็นตัวเจ้าของนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นคนอีสานนี่ล่ะ คนอีสานก็เว้าอีสานนี่ล่ะค่ะ ก็ขอโทษ ขอโทษผู้ที่เพิ่นฟังอีสานบ่ออกนะคะ คันเพิ่นฟังบ่ออกคำใดก็ขอให้ทักแอดมาบอกแอดแหน่เด้อค่ะ คำนี้แปลว่าจั่งใด ให้ทักมาบอกกันก็ได้ หรือว่าบอกทางไลน์ก็ได้นะคะ มีแชทมีไลน์กันอยู่กะ ถ้ามีแชทมีไลน์ก็ทักมาเว้ากับแอด เพราะว่าแอดอาจจะเว้าบ่คล่อง ติดติดขัดขัด มันบ่เป็นตัวของตัวเองแหมค่ะพี่น้อง แอดก็จะเว้าหลายจักหน่อย ที่ว่าเว้าหลายก็เพื่อจะให้เว้าได้เวลำเวลาของแอดนะคะ อันนี้แอดก็เว้าอยู่บ่เซานะคะ ผู้เพิ่นเข้าใจก็สิเข้าใจนะคะ ผู้บ่เข้าใจก็สิว่าคือเว้าหลายแท้นะคะ พี่น้อง แอดก็เว้าเพื่อจะให้ได้เวลำเวลานะคะก็สรรหาแนวที่เว้ามาจักหน่อย เพื่อจะให้ได้เวลำเวลา ออกนอกลู่นอกทางแหน่กะมีนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจะเว้าจั่งใดกับผู้ลางคนเพิ่นนะคะ กับพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นฝันสั้นๆนะคะพี่น้อง เพิ่นฝันสั้นๆ เฮาก็ต้องพยายามเว้าให้มันได้เวลา เข้าใจกันแหน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แอดก็จักสิว่าจั่งใด แอดก็เออเฮ็ดช่องเนาะค่ะ แอดจะเป็นตัวของตัวเองนี่ล่ะค่ะ เคยเว้าจั่งใดก็สิเว้าจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิให้ถืกใจหมดทุกคนก็บ่ได้นะคะ พี่น้อง Fc คำใดที่บ่เข้าใจจั่งทักมาเว้ากันกับแอดทางอ่าหลังไมค์ก็ได้นะคะพี่น้องอ่าขอโทษขออภัยนะคะ ที่ที่ได้ที่เว้าแบบนี้นะคะ <laughs> ชี้แจงให้ฟังค่ะพี่น้อง ชี้แจงให้ฟัง คลิปนี้แอดกะเป็นการเสี่ยงเลขค่ะ ตามที่ Fc เพิ่นได้มีไลน์มาหากันและกะมีเม้นมาบอกให้เสี่ยง แอดก็เลยสิจัดให้แต่บ่รู้ว่ามันจะแม่นหรือบ่แม่นนะคะ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตัวเลขของแอดเอง แต่ว่าแอดก็บ่สามารถจะเสี่ยงได้ทุกโตนะคะ แอดก็เลยจับมาเสี่ยงแค่สองโตสองหาง แต่ว่าเป็นเลขสามโตสองหาง คือมันสิซื้อง่ายแน่ก็คือเลขสองสองแปดเฮาตัดเล่นมันก็เป็นเลขเลขคู่สองสองกับสองแปดมันสิตัดได้ส่ำนั้น แล้วก็เลขหนึ่งหนึ่งแปดมันก็เป็นเลขอ่าคู่คือกันซื้อได้สับกันได้ก็สิหนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่แอดกะเพิ่นก็บอกว่าเอ่อให้เสี่ยงคนละมื้อแอดก็เสี่ยงคนละมื้อนะคะพี่น้อง เสี่ยงคนละมื้อ ที่แรกก็เสี่ยงสองสองแปดก่อนค่ะพี่น้องสองสองแปดแอดเสี่ยงสองคืนค่ะ เลขสองสองแปดนะคะ เสี่ยงสองคืน คืนแรกแอดเสี่ยง มันก็จะมาฝันละครสิแข้งเลยละครสิแจ้งตลอด แอดเสี่ยงนี่ก็คือ ถ้าที่แรกอ่าฝันว่าสิไปดำนาก่อนค่ะ อันนี้ไปแต่เจ้าของดอกไปดำนานะคะ ไปดำนาไปเพิ่นก็ไถนาไว้ไปลกกาค่ะพี่น้องลกกากาก็งามงาม มัดกล้าหาบไปไว้ถ้าเพิ่นดำพี่น้อง มันสิหมายความว่าจั่งใด ฝันแรกดินี่ คืนเดียวกันนั่นล่ะ ฝันคืนเดียว ฝันก่อน เอ่อ แล้วบัดนี้คืนคืนคืนเสี่ยงคืนแรกนะคะนี่ ฝันว่าไปเอากล้าสิไปดำนาสิจ้างหมู่สิเอาหมู่มาดังดำนา นางามงามพี่น้อง หาบกล้ากล้าก็งามงามหาบไปดิค่ะ หาบไป หรือว่าเลขสิออกหาบอีกพี่น้อง หรือว่ามันสิมากลับเป็นสองแปดสองอีก หรือว่ามันสิเป็นแปดสองแปดพี่น้อง ตัวนี้ หรือว่ามันจะมาเป็นแบบนี้ หรือมันจะมาเป็นแปดสองเอ้ยแปดสองแปดสองหรือมันจะเป็นแปดสองแปดจังสี่พี่น้อง ฝันว่าได้หาบกาเลขมันจะออกหาบเพิ่นจังใดสันดีเดยวนี้ นี่แหละค่ะ หรือมันจะเป็นแบบนี้ ก็เลยแปลไปเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาฝันอีก แล้วนอนอีกบัดนี้พี่น้อง นอนหลับไปอีกคอนสิแจ้งบัดนี้ แจ้งแล้วล่ะซ้ำแจ้งแล้วล่ะ สิประมาณอ่าตีห้ากว่าๆไปหาหกโมงเช้าแอดตื่นสวย อันนี้ไปกับพี่สาวคนนั้น พี่สาวคนนั้นเล่าเออบ้านเลขที่ของเล่าพันสองสามแปดนี่พี่น้องสองสามแปดหรือสองแปดสามนี่ล่ะ แต่อายุละพันบ่ได้ถามอายุเล่าเออ แต่ว่าสิไปต้อนรับ สิไปเข้า สิไปเข้าเฝ้าพะนะ เข้าเฝ้าหลาน ลูกเจ้าลูกม่อมพะนะ เป็นลูกม่อมแต่ว่าอ่า เป็นผู้ชายรูปหล่อรูปหล่องามงามว่าซั่นสิไปรอเข้าเฝ้าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดแต่ว่า แต่ว่าหั้งว่าเป็นเสี่ยม่อมพะนะเสี่ยม่อมเสี่ยอิหยังแหมพี่น้อง ไปรอเข้าเฝ้าเพิ่นไปรออยู่ข้างบน อยู่บนบ้าน เพิ่นพันเพิ่นพันไปต้อนรับอ่าแขกอยู่ข้างล่าง นี่แหละมันหมายความว่าเลข เลขจะเข้าหรือบ่เข้าพี่น้องบัดนี้เลยมาคืนที่สอง มาเสี่ยงคืนที่สองอีก โตนี่โตเก่านี่ล่ะค่ะ เสี่ยงเอ่อสองสองแปดนี่ล่ะบ่แน่ใจเลยมาเสี่ยงคืนที่สองอีก เสี่ยงคืนที่สองนี่ พันฝันว่าเพิ่นแห่เพิ่นแห่สิแห่อ้อมบ้าน ก็เลยสิไปแห่นำเพิ่นพี่น้อง สิไปแห่นำเพิ่นก็แต่งโตอยู่เทิงเรือนเจ้าของนี่ล่ะ อยู่เรือนเจ้าของอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยแต่งโตบ่ทันแล้ว เพิ่นมาก่อน เพิ่นมาเพิ่นมาอยู่ซื่อหน้าบ้านฮึบฮึบฮึบมา แอดก็เลยบ่ทันได้ลงไป เห็นแต่เพิ่นฮึบฮึบมา แม่ใหญ่อันหนึ่งผันมา มาเห็นน้ำสร้างอยู่หน้าบ้านแอดสองอันแหมพี่น้อง น้ำสร้าง เป็นน้ำสร้างโบกแต่เก่าเฮาสองอันมุ่งมุ่นหมองมองขึงอยู่สองอัน นี่ล่ะแอดก็เลยว่า หรือว่ามันจะเป็นเลขบ้านแอด แอดก็เลยเห็น หรือว่าเลขบ้านแอดมันจะกลับมาอีกสามหกศูนย์นี่พี่น้อง แต่ว่าแอดก็มีตีอยู่ เลขบ้านแอดก็จะเอาลงนะคะ ส่วนตีน้ำสร้างสองอันนี่ตีเอาศูนย์ศูนย์ตีได้สี่โตสี่หางผุนนี่พี่น้อง ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ ตีศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์สี่ศูนย์ สร้าง สร้างน้ำศูนย์แต่ว่าคันสิตีง่ายๆก็คือสองศูนย์ล่ะเนาะพี่น้อง ตีง่ายๆก็สองศูนย์ แต่ว่าสามศูนย์ก็อยู่ในเลขบ้านของของแอดแอดก็เลยตัดออกมาให้นะคะ สี่ศูนย์ก็เป็นเลขรถของแอดอีกพี่น้อง เลยว่ามันประจวบเหมาะมันตีแล้วมันเข้ากันที่ เลขรถสี่ศูนย์สองศูนย์ก็อยู่ในเลขรถหมด มันจะวนเวียนอยู่นี่บ่หรือจังใดน่ะนะ แอดก็เลยได้เอาลงไว้ให้ อยู่เด้อค่ะศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์นะคะ มักกะจัดขัดกะพานค่ะพี่น้องหกศูนย์แอดบ่ตัดให้มันจะหลายไป ให้พี่น้องตัดเอานะคะ แต่อย่าลืมหกกลับหัวนะคะพี่น้อง คืนต่อไปหลังจากที่เสี่ยงเลขอ่าสองสองแปดสองคืนแล้วเนาะค่ะบัดนี้ ก็เลยมาเสี่ยงหนึ่งหนึ่งแปดตามที่เพิ่นบอกอีกพี่น้อง เพิ่นก็บอกให้เสี่ยงสองโตคนละคืน แอดก็เลยมาเสี่ยงหนึ่งหนึ่งแปดอีก เสี่ยงเมื่อคืนนี่ซ้ำหนึ่งหนึ่งแปดมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ พันฝันว่าจักไปอีหยังเฮียนหลังหนึ่ง แต่ว่าแอดก็นุ่งเสื้อสีแดงงามงามว่าซั่น ไปนี่ ไปเฮียนหลังนั้น บ่เคยคิดถึงเขาเจ้าที่อยู่คนละคุ้มพี่น้อง ก็เลยไป ไปหยังบุออกมา มาเห็นหลานชายเพิ่นขี่จักรยาน แอดเพิ่นเลยเหลียวเห็นน่ะ ก็เลยเหลียวเห็นตั๊กแตนจับอยู่อ่าต้นบ่รู้ว่าสิเป็นต้นเฟียงหรือต้นอิหยังก็บ่รู้บ่รู้ว่าต้นอิหยังแต่ว่ามันเป็นต้นไม้เป็นกลางบัดนี้จับตรงมงเต็งเมงอยู่ตั๊กแตนอีโมพี่น้อง อันนี้บ่รู้ว่าจะตีจั่งใดบ่ตีเอา มีแต่คิดว่าสิเป็นเลขบ้านเขาเจ้า แอดก็เลยให้พ่อบ้านไปถามเลขบ้านเพิ่น เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง ตั๊กแตนโมจับอยู่ต้นไม้หน้าบ้านเพิ่น แอดก็บ่ได้ไปจับเอาดิบักหลาย แอดก็บ่จับเอา เลขบ้านเพิ่นสองเจ็ดสองพี่น้อง สองเจ็ดสอง ถามอายุหลานเพิ่นเห็นอะเห็นหลานเพิ่นเนาะ หลานเพิ่นเป็นผู้ชาย อายุประมาณสิบสี่สิบห้าปีพี่น้อง ก็เลยเอาไว้ทั้งสิบสี่ทั้งสิบห้าปีค่ะ นี่ล่ะค่ะ ในในในคลิปนี้จะมี มีเสียงสองโตวคือสองสองแปดก่อนแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งแปดเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะกับฝันได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝันกะมีเพิ่มเติมกับเลขบ้านของแอดแล้วก็ตีเอานะคะนำสร้างสองหน่วยก็ตีเอาแล้วก็เลขบ้านของเพิ่นที่แอดไปเฮียนเพิ่นเห็นตั๊กแตนจับอยู่หน้าบ้านเฮียนเพิ่นก็คือสองเจ็ดสองมีแต่เลขหาบพี่น้อง มันก็เป็นเลขผิดแต้มเดียวที่แอดฝันนั่นล่ะสองแปดสองแอดเอาลงให้เพราะว่าฝันเทียแรกนี่เสี่ยงเทียแรกเนาะหรือมันจะเป็น หรือมันจะเป็นหาบนะได้หาบก้าเอานี่ล่ะค่ะ คือความฝันของแอดแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ความฝันของแอดได้เสี่ยงเลขให้เพิ่นแล้วนะคะ นี่ก็คือความฝันของแอดนะคะ เน้นเน้นสองหางค่ะพี่น้อง คลิปนี้เน้นเลขสามตัวสองหางก็คือสองสองแปดสามหกศูนย์ค่ะพี่น้องหกศูนย์ให้ตัดเล่นเอาสามหกให้ตัดเล่นเอาค่ะพี่น้อง ตัดให้แต่สามศูนย์นะคะพี่น้องอ้าวคลิปนี้ก็โชคโชคมันมันนำแอดสงกรานต์ในคลิปเสี่ยงเลขในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะคะ ฝากเป็นแค่แนวทางค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ